Bangkok Bangkok กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
แซ่บเวอร์
ไปกินของเผ็ดที่ไหนกันมาล่ะครับคุณพี่และถึงได้ซีซากันสักขนาดนี้และอย่าบอกนะครับว่าบุกมาถึงเสม็ดและต้องเผ็ดทุกราย ก็แม้จะไม่เผ็ดได้ยังไงล่ะครับคุณครับเพราะว่างานนี้เสม็ดรีสอร์ทกรุ๊ปเขาลงทุนปิดอ่าวพร้าวจัดปาร์ตี้ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี ความเด็ดความเผ็ดมันเลยอยู่ที่เสม็ดแห่งนี้เราไม่เชื่อก็ลองถามเซเลบที่มาในงานละกันละอย่างมาดามปิ๋มแห่งสยามไวเนอรี่ราชีก็ติดอกติดใจเลยนะและขอบอก
อะไรที่เด็ด อะไรที่เผ็ดใช่ไหมที่ว่านะสถานที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ แล้วก็เรื่องของโรงแรมในโรงแรมในนี้เด็ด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 สุด คือพี่นอนเกือบทุกโรงแรมของในเครือเสม็ดกรุ๊ปนะคะ แล้วก็พี่ประทับใจทุกโรงแรม คือมาแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่กลับไป แล้วก็ชอบที่นี่มาก ถามว่าอะไรเผ็ดเหรอ เผ็ดที่สุดก็น่าจะเป็นคุณอิ่มเนี่ยละเผ็ด คุณอิ่มเนี่ยละเผ็ด
เผ็ดที่ว่านี้เผ็ดเรื่องไรไม่ทราบครับแต่เท่าที่เห็นแล้วคงจะเป็นเรื่องของลีลาการเปิดงานละมั้งครับโอ้โหละเดอซะก่อนละท่าโบกไม้โบกมือได้ยักกันนางงามเลยนะครับคุณเพ
ก็ ยี่สิบ ปีของเสม็ดรีสอร์ทกรุ๊ปนะครับเราก็เจริญเติบโตก้าวหน้ามาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับผ่านวิกฤตอะไรมาเยอะแยะแต่วันนี้เราก็ถือว่าเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่งนะครับมีรีสอร์ทอยู่ในเครือถึงเจ็ดแห่งเสม็ดมีของเด็ดๆหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลที่ใสหาดทรายที่แบบละเอียดยิบเลยแล้วก็ป่าเขาลำเนาไพรนะครับมี entertainment มีความสนุกมีอาหารทะเลที่สดและอร่อยและก็ ที่สำคัญมาเสม็ดก็รู้อยู่แล้วว่าเสร็จทุกราย อันนี้เด็ดสุดครับแต่พี่เชื่อว่ามาค้นหากันเองแล้วจะค้นพบว่ามาเสม็ดแล้วเสร็จอะไร
กระผมว่ากระผมมาค้นพบแล้วนะครับว่าเสร็จอะไรละสงสัยจะเป็นความมันนี่แหละที่เสร็จสมอารมณ์หมายละโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูท่าเต้นสะก่อนพูดได้คำเดียวว่าฟิน ส่วนคนที่จะอธิบายความฟินได้เผ็ดร้อนละคงต้องให้หนุ่มยงพ่วงกับหนังคนเก่งนายเนียเมาแล้วล่ะ
จริงๆเพจแซบได้นะฮะ เพราะว่าจริงๆก็อย่างที่หลายคนบอกว่ามาเสม็ดเสร็จทุกรายเสร็จนี่หมายถึงว่าหมายถึงฟินฟินฟิน มีความสุขตั้งใจจะมาแล้วที่นี่แล้วอยากได้อะไรก็จะได้ความสุขนั้นกลับไปอะไรเงี้ยครับเสร็จครับฟินมีความสุขหมายถึงว่ามันเหมือนจริงๆช่วงนี้จะงานยุ่งมากเวลามามาพักผ่อนที่เสม็ดมันเหมือนเราแบบได้ได้ทิ้งความวุ่นวายในหน้าที่การงานไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่มาเสม็ดแล้วได้กลับไปกรุงเทพเหมือนได้ได้ refresh ตัวเองครับ
ส่วนเซเลบรุ่นใหญ่สองท่านนี้ก็ crazy เกาะเสม็ดไม่แพ้ใครนะครับ
พูดตรงๆว่าบรรยากาศดีมาก อย่างที่เนี่ยอย่างอ่าวพร้าวเนี่ยพี่ชอบมากเลยเพราะว่าน้ำทะเลใสมากแล้วพี่รู้สึกว่ามัน private นะฮะแล้วอาหงอาหารอะไรทางนี้ก็เด็ดเด็ดจริงๆตายฮะตายเดี๋ยวขึ้นมาถึงคือเราตายทุกคนที่มาที่นี่เก๋ๆกันหมดเลยพี่ ปลื้มใจมากพี่พยายามแซบเอางี้แบบพี่พยายามแซบแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะแซบได้ขนาดไหนคือ วัยมันไม่เอื้อวัยมันไม่เอื้อ
สิ่งแรกเลยที่เด็ดเกี่ยวกับเกาะเสม็ดนะครับ คือหนึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพหาดทรายสวยนะครับทะเลทะเลสะอาด ส่วนถ้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดคงเป็นเรื่องผู้คน ทุกคนที่มาจากกรุงเทพที่แบบว่ามาปาร์ตี้กันช่วง weekend อะไรต่ออะไร แล้วก็ความเผ็ดมันจะซ่อนอยู่ว่าแต่ละคนจะค้นพบหรือไม่ นั่นแหละคือเสน่ห์ของเกาะเสม็ดครับ ของตัวพี่อะเหรอ ความแซ่บของพี่เนี่ย ถ้าพี่ไก่วรายุทธมาใช่ไหมครับ พี่ก็อาจจะไม่แซ่บมาก แต่ด้วยความที่ว่าพี่ไก่วรายุทธไม่มา พี่ก็คงแซ่บแซ่บแซ่บนิดหน่อย
เอาละสิครับมาเที่ยวเสม็ดครั้งนี้ล่ะใครจะเผ็ดใครจะเด็ดที่สุดล่ะคงต้องหยุดก้มกราบและมอบมงดาวเด่นให้กับเธอผู้นี้ล่ะออฟปองศักดิ์นั่นเองเพราะด้วยลีลาการร้องบวกความ strong ของท่า dance พูดได้คำเดียวว่าแน่นตาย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 ทั้งเกาะเสม็ดแล้วก็คงต้องยอมซื้อฮกให้นางแต่เพียงผู้เดียวแล้วล่ะเอาเผ็ดจริงๆ
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เกิดเป็นหญิงทั้งทีแล้วก็ต้องมีความฝันสวยหรูเรื่องแต่งงานทุกคนละว่าแต่เอ๊ะถ้าวัยมันล่วงเลยเข้าเลขสามอย่างแม่นางเหล่านี้ล่ะจะเปลี่ยนแผนกันบ้างหรือเปล่าล่ะว่าที่เจ้าสาวทั้งหลาย
จริง ๆ แล้วต้องบอกเคย plan ครั้งแรกครั้งเดียวเลยตอนเด็กๆอะค่ะว่าจะแต่งงานอายุ ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด แต่พอเลย ยี่สิบเจ็ด มาแล้วตอนนี้ก็เลยไม่มี plan เลยค่ะ พร้อมเมื่อไหร่เมื่อนั้นค่ะ พร้อมเมื่อไหร่เมื่อนั้นค่ะ
อ้าวได้ยินเต็มสองหูแล้วนะครับว่าพร้อมมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะหนุ่มพร้อมพร้อมหรือยัง ฝ่ายสาวพระละจ้าระแผนว่าอย่างไร
สำหรับเอ่อ ไม่น่าต้องจะคุยเรื่องนี้เลยน้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลดูสิคะคือถ้าถามเรื่อง plan แต่งงานเนี่ยเด็กๆทุกคนคงมี plan อะไรเงี้ยแพทถึงขนาดมีชุดแต่งงานในฝันอะไรเรียบร้อยแล้วเท่าตั้งใจไว้อยากจะแต่งประมาณสามสิบสอง สามสิบสามตอนนี้จะสามสิบละตอนนี้จะสามสิบละอีกไม่นานนะ ก็ยังไม่มีใครที่จะมาให้เราไปแต่งกับเขาทำให้ความคิดเรื่องแต่งงานตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ
โถฟังแล้วรันทดหดหู่ละอยู่แบบสวยๆให้ผู้ชายละเสียดายเล่นก็โอนะ แต่สำหรับสาวโมเมละพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วแล้วบอกได้เลยว่าเพลีย
โห
ถามว่า plan แต่งงานเมื่อก่อนสมัยเด็กๆ ก็จะต้องมีแบบ ฉันคิดว่าอายุวัยประมาณสัก ยี่สิบแปด น่าจะกำลังดี ฉันคิดว่าอายุวัยประมาณสัก ยี่สิบแปด น่าจะกำลังดี ต้องเสียงแบบใช้เสียงสองแบบนี้เลยนะ แต่ว่าพอผ่าน ยี่สิบแปด มาหนึ่งโค้งไป ยี่สิบเก้าเอ่อก็เริ่มนิ่งไป สามสิบ ก็เริ่มไม่ค่อยคิดละ ตอนนี้ สามสิบสี่ ก็เลยคิดว่าคงแหกไปหลายโค้งแล้วอะค่ะ
คงแหกไปหลายโค้งแล้วอะค่ะ
ถ้ามีมาก็ถือว่าโชคดีมาก ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็อยู่กับแม่ต่อไป
แบบเนี้ยใช่ไหมล่ะที่เขาเรียกว่าเสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย ถ้าขึ้นไม่ทันสงสัยตกรถแน่ๆ
ว้าวมายา โอมายา Bangkok Gossip โอมายา Bangkok Gossip กระซิบ